ต่อไปเรามาดูแบบฝึกหัด ห้าจุดสาม หน้า หนึ่งร้อยสี่สิบสอง นะคะ ให้นักเรียนแสดงวิธีคิดและหาคำตอบข้อที่ ห้า สมศักดิ์เรียงบล็อกปูพื้นลักษณะดังรูป มีรูปมาให้ทั้งหมด สี่ รูปนะคะ และถามว่ารูปที่ สิบ สมศักดิ์ต้องใช้บล็อกปูพื้น สีม่วงและสีส้มอย่างละกี่ก้อนนะคะ วิธีคิดค่ะ หาจำนวนบล็อกปูพื้น
สีม่วงกับสีส้ม
ในแต่ละรูป หาได้ดังนี้ แสดงวิธีคิดในรูปของตารางนะคะ เรามาดูทีละรูปนะคะ รูปที่หนึ่งค่ะ บล็อกสีม่วงนะคะ ในแนวนอนนะคะ จะมีทั้งหมด สาม ก้อน และข้างบนและข้างล่างอีกอย่างละหนึ่งก้อนนะคะ ส่วนที่เป็นแนวนอน เราก็จะเขียนได้เป็น หนึ่งคูณสาม บวกกับที่เหลืออีกสองก้อน หนึ่งคูณสามได้สาม บวกอีกสองเป็นห้า ต่อไปบล็อกสีส้มนะคะ จะเห็นว่ามีสองแถว แถวละสองก้อน ก็จะได้เป็นสองคูณสอง เท่ากับสี่นะคะ ต่อไปค่ะ รูปที่สองนะคะ บล็อกสีม่วง มีสองแถวนะคะ แถวละสามก้อน และส่วนที่เหลืออีกสองก้อนนะคะ ก็จะเขียนได้เป็น สองคูณสาม บวกสอง สองคูณสามได้หก หกบวกสองเป็นแปด ต่อไปบล็อกสีส้มนะคะ มีสองแถว แถวละสามก้อน เขียนเป็นสองคูณสาม ได้เท่ากับหก ต่อไปรูปที่สามนะคะ บล็อกสีม่วงนะคะ มีทั้งหมดสามแถว แถวละสามก้อน และส่วนที่เหลืออีกสองก้อนนะคะ ก็จะได้เป็น สามคูณสาม บวกสอง สามคูณสามได้เก้า เก้าบวกสองเป็นสิบเอ็ด ส่วนบล็อกสีส้มนะคะ มีสองแถว แถวละสี่ก้อน ได้เป็นสองคูณสี่ เท่ากับแปด ต่อไปรูปที่สี่นะคะ บล็อกสีม่วง มีสี่แถว แถวละสามก้อนนะคะ และที่เหลืออีกสองก้อน ก็จะได้เป็นสี่คูณสามบวกสอง สี่คูณสามได้สิบสอง สิบสองบวกสองเป็นสิบสี่ ส่วนสีส้มนะคะ มีสองแถว แถวละห้าก้อน ก็จะได้เป็นสองคูณห้า เท่ากับสิบก้อน จะได้ว่าจากความสัมพันธ์ของจำนวนบล็อกในรูปที่หนึ่งถึงรูปที่สี่เราก็จะได้ว่า รูปที่สิบนะคะ มีบล็อกสีม่วง ดูจากข้างบนนะคะ ถ้ารูปที่สี่นะคะ ก็คือสี่คูณสามบวกด้วยสองนะคะ ดังนั้นถ้ารูปที่สิบก็จะเป็นสิบคูณสามบวกสอง สิบคูณสามได้สามสิบ สามสิบบวกสองได้เป็นสามสิบสองก้อน และมีบล็อกสีส้มจากตารางนะคะ รูปที่สี่มีบล็อกสีส้มสองคูณห้านะคะ ดังนั้นถ้ารูปที่สิบก็จะมีบล็อกสีส้มสองคูณสิบเอ็ดเท่ากับยี่สิบสองก้อน ดังนั้นนะคะ เราก็จะได้คำตอบว่า รูปที่สิบสมศักดิ์ต้องใช้บล็อกสีม่วงสามสิบสองก้อน และสีส้มยี่สิบสองก้อน คำตอบนะคะ ใช้บล็อกสีม่วง สามสิบสอง ก้อน และบล็อกสีส้ม ยี่สิบสอง ก้อน